ค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่2แล้วนะที่ดิฉันจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำสีผมให้ได้แบบนี้นะคะไม่ต้องโฟกัสที่นมนะคะ โอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนิดนึงนะก่อนที่จะมารู้ว่าพลอยใช้สีอะไรกันบ้างนะคะขยับเก้าอี้ก่อนตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กนะ ก็ ให้เพื่อนๆเนี่ย ฟอกสีผมให้ครบทั้ง3รอบพอครบแล้วให้เพื่อนๆเช็คเลยค่ะว่าสีผมที่ทำออกมาเนี่ย มันได้ในระดับ10หรือยังถ้าเกิดว่าได้ในระดับ10แล้วให้เพื่อนๆพอแล้วก็หยุดนะคะไปล้างออกนะ ระดับ10นั้นอาจจะสงสัยว่ามันคือสีผมอะไรมันก็คือสีบลอนด์อ่อนสว่างมาก เกือบจะขาวแล้วนะคะแล้วก็ในระดับ10นั้นก็จะมีสีแฝงอยู่ด้วยซึ่งนั่นก็คือสีเหลืองอ่อนมากนะอันนี้คือสีแฝงนะ พอเพื่อนๆได้ตามนี้ตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆไปล้างออกเพื่อเตรียมทำสีผมที่เรา อยากจะได้อย่างนี้ไว้ได้เลยนะคะสีผมที่พลอยใช้ทั้งหมดมี3สีด้วยกันนะคะสีแรกเลยก็คือแนะนำ ชวบ สีของ Roland Pixel นะคะพลอยใช้ทั้งหมด2สีด้วยกันแต่อันนี้ไม่ใช่สีของมันหรอกเป็นสีที่เหลือจากการทำไม่ได้ใช้ สีของ Roland Pixel ใช้ทั้งหมด2สีก็คือ สีบลอนด์เข้มใช้2กล่องนะคะแล้วก็สีบลอนด์อ่อนสว่างมากประกายหม่นเหลืองหม่นใช้ทั้งหมด1กล่องนะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือน้ำตาลอ่อนของ Roland C Cool นะคะใช้ทั้งหมด1กล่องในการเลือกสีเนี่ย ไม่อยากให้ไปมองตรงว่า ใช้สีของยี่ห้อนี้ผมไม่เสียใช้สีของยี่ห้อนี้ผมเสียอะไรอย่างนี้อย่าไปมองตรงจุดนั้นให้พึงระลึกไว้เลยว่าโทนสีนั้นเฉดสีนั้นสวยไหมเหมาะกับที่เราจะทำหรือเปล่าอย่างเช่นของ d c a t อาจจะแดงไปในสีของน้ำตาลอ่อนแต่ว่าสีของ Roland C Cool เป็นน้ำตาลที่ออกหม่นๆดูสวยกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกตามนี้อย่าไปมองว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยใช้สีของนี้ผมเสียบอกได้เลยว่าทำสีผมจะทำสีของอะไรผมเสียอยู่แล้วค่ะเสียหมดทุกอย่างนะคะทำความเข้าใจไว้เลยตรงนี้นะคะผมต้องเสียอยู่แล้วให้คุณทำใจไว้ได้เลยนะและยอมรับมันนะคะแต่ทีนี้คือว่าพอผมเสียแล้วอยู่ที่คุณแล้วแหละคุณจะฟื้นฟูมันไหมถ้าเกิดว่าฟื้นฟูผมของคุณก็จะคืนกลับสู่สภาพไม่ต่างอะไรกับสีผิวค่ะผิวหน้าผิวกายถ้าคุณไปโดนแดดโดนลมโดนมลภาวะโดนมลพิษผิวเสียผิวคล้ำผิวดำผิวโทรมผิวเสื่อมสภาพทุกอย่างเช่นกันเพราะฉะนั้นเราจึงควรที่จะต้องบำรุงนะคะถ้าไม่บำรุงผิวเสื่อมสภาพร่วงโรยไปในแต่ละวันนะมีแต่เหี่ยวมีแต่โทรมนะคะก็มาต่อกันที่สีละกันนะสีผสมทั้งหมดทั้ง3สีนั้นเข้าด้วยกันแล้วก็รีบ ทำเลยค่ะ ทาให้ทั่วโดยใช้ให้ใครก็ได้ ให้เพื่อนให้ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยช่วยทำให้หน่อย เพราะว่าสีผมจะได้ทั่วกันทั้งหัวแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ ตามนี้ทิ้งไว้ 30 นาทีเราก็ค่อยไปล้างออก แต่เอ๊ะก่อนล้างออกนะคะ เพื่อนๆจะต้องเช็คสีผมนิดนึงว่าสีผมเนี้ยติดกับผมเราหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ติดก็ให้ทิ้งต่อไว้อีก 15 นาที ให้ติดผมไม่ได้แล้วก็ค่อยไปสระไปล้างออกนะคะปอเช่ว่าไงล่ะ ก็เข้าไปล้างออกนะคะ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นสาระดีๆให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ละกันเช่มาทักทายหน่อยเร็วอึ๊บ นะ นี่มาม่ามาสอนเพื่อนๆทำผมทำสีผมครับ ชอบมาหามาม่ามากวนมาม่าจังเลย คิดว่าคงจะไปทำกันได้สวยนะคะ ยังไงก็แวะกันมาใหม่เอาไว้สอนเทคนิคดีๆให้ละกัน บ๊ายบาย